พบกับช่องสองคน Gamer ใบข้าวใบบัวนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแต่งบ้านตามคำขอของ เอฟ ซี กันนั่นก็คือบ้านหลังนี้เลย เราจะพามาแต่งบ้านกัน ถ้าใครเนี่ยที่ขอมาก็ทำให้แล้วนะคะ เพื่อเป็นการสวัสดีปีใหม่ไทยนั่นเอง วันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันสงกรานต์แล้ว เย้ ตอนนี้นะคะก็จะมีที่สถานที่อัปเดตใหม่มาด้วยนะ เฮ้ย เหมือนจะเป็นร้านเสื้อผ้าเลยอะแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาทำคลิปหาความลับกันด้วย โอเค เดี๋ยวเรากดเข้าไปกันเลย เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค ก่อนที่เราเนี่ยจะทำอะไรเราก็ต้องแกะกล่องก่อน เครมชื่อมันก็จะโหลดอย่างนี้ อ่า แกะเลย โอ้ my god สามกล่อง ก็คือของที่บ้านนี้ก็คือเยอะมากนะ ก็คือแต่งบ้านนานแน่นอนนะคะ ไม่ต้องสงสัยเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแต่งนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนสีบ้านกันก่อน
เดี๋ยวนะคะคุณพี่ขอพูดหน่อยค่ะ
โอเค
มันมีกี่ชั้นเลยคะคุณพี่
สองชั้นค่ะ
ก็แต่งคนละ อี พี ไงคะ
คนละ อี พี ก็ใช่อยู่แล้วค่ะ ก็ต้องใช่อะค่ะ เพราะว่าเราแต่ง อี พี เดียวเนี่ยก็น่าจะยาวเกินไปแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำต่อไง
ไม่ใช่หรอก โอเค เปลี่ยนพื้นนะคะ เราจะเปลี่ยนพื้นเป็นพื้นกระเบื้องเหมือนพื้นกระเบื้องห้องน้ำเลยนะทุกคน ก็นั่นแหละ ก็เราชอบพื้นนี้นะคะ แล้วก็
น่าเกลียด
จะเป็นกระเบื้องเป็นกระเบื้องลายอิฐนะคะ ทั้งบ้านเลยนะคะ แต่ว่าบางที่เนี่ยก็อาจจะไม่เปลี่ยนนะ และเราก็จะมาแต่งบ้านให้ทุกคนดูไง สำหรับคนที่ขอมานะ อ่า ใส่ลงไป เปลี่ยนสีได้นะคะ ชึบ เดี๋ยวเราไปแต้มกำแพงบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวจะยาวเกิน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมา เอ่ม จัดนะคะ เราก็ต้องใช้ต้นไม้นะ เอา เอาพวกต้นไม้ออกมาก่อนอันดับแรก เอามาแต่งก่อน หู ว้าว อันใหญ่มาก โบเนี่ยเราจะเอาไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าเป็นห้องที่ใหญ่สุดแล้ว ดอกทานตะวันนะ เราก็จะเอามาตกแต่งอย่างนี้เลย ตกแต่งเพิ่มความสวยงามต่างๆ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือห้องเข้ามาห้องแรกนะ อันนี้คือห้องที่สอง เป็นห้องกว้างเหมือนกันเลยนะ ชึบ โอ้ มีพวกครีมสระผมแต่ว่ายังจัดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องต้องไปแกะก่อน แกะอันนี้ก่อนละกันกล่องแรก ผ้าม่าน โอ้โห ผ้าม่าน เท่มาก สวยมากเลย อ่า อ้าว อ้าว ทำไมทำอย่างนี้ ทำไมทำกับเราอย่างนี้อ่ะ อ๋อเก็บอย่างนี้
สุดยอดไปเลยค่ะ
อันนี้เป็น กระจก <laughs> กระจกบานใหญ่มาก
โคกระจก
อันใหญ่ที่สุดเลย อ่ะ ตั้งไว้ตรงนี้ ว้าว ต้นไม้ลอยฟ้า อันนี้ อ่ะ กระจก อันนี้กระจก อันนี้กระจกนะคะ เราจะไม่เปลี่ยนสีเลยบางอันนะ บางอัน อ๋อ มีไฟแล้ว เราจะได้สว่างแล้ว แต่มันก็ดูมืดอยู่ดีนะคะ เพราะมันไม่มีไฟนั่นเอง รูปภาพนะคะ ต่างๆ แล้วก็จะเอามาติดในห้องนี้หมดเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปติดในห้องไหนแล้วอ่ะ ห้องนี้เป็นห้องเกี่ยวกับรูปภาพแล้วกันนะ อ่ะ เอากระจกวางไว้ตรงนี้เลย รูป อ้าไม่ใช่ นี่ก็เป็นเอ่อโคมไฟนะคะ เราก็จะเป็นไฟนะ นี่เป็นไฟ เดี๋ยวจะไปวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เปิดเลย นี่ แต่มันก็ยังไม่สว่างอยู่ดี เราต้องหาไฟก่อน โอ้อันนี้ได้ได้ได้อยู่นะ ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะ เปิดเลย ไม่สว่างเหมือนเดิม ยังไม่สว่างอะเราต้องรอก่อน <gasps> เออโอเค โอเค ได้ละ ได้สิ่งที่จะทำให้เราสว่างแล้วค่ะ เย้ ไม่สว่าง ก็สว่างอยู่ทุกคน อ่ะ อันนี้ อ๋อ อันนี้มันเหมือนเป็นไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันอะ โอเค ไม่ใช่ไฟนะคะ อันนี้เป็นชั้น ชั้นละชั้นไหนอะชั้นอะไรอะ อ่ะ อันนี้เราจะเปลี่ยนสีเล็กหน่อยนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเลย แล้วส่วนไฟข้างล่างเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว เปิดเข้าไปเลย อันต่อไปก็จะเป็นที่ติดเหมือนกันเหรอ ติดกำแพง ต้นไม้ อ่า ไฟ โอเค ได้ไฟมาเยอะมากตอนนี้ ดีมาก จะได้สว่างนะคะ ต้องการความสว่างมากตอนนี้ไม่รู้เหมือนกัน ต้องการมากๆด้วย ชึบ ชื่อเวฟ อันนี้เป็นรูปภาพอีกแล้วนะ เอามาติดเลยนะคะ โอ้ย ติดไม่ได้อีกก็ อ่ะ ติดไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ชั่วคราว โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นชั้น เหมือนเดิมนะคะ ชั้นวางของ อ่าฮะ แล้วก็เอามาวางนะคะ วางไว้ โอเค วางไว้ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนสีเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เนี่ยของที่ได้มาจากชั้นแรกก็เสร็จเรียบร้อย ต่อไปอันที่สองเลย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ โซฟานะคะ อันนี้เป็นโซฟาแบบดูสบายอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปตั้งไว้ที่ไหนอะ เอาวางไว้ที่นี่ก่อนแล้วกัน อ้ายอันนี้ เราต้องเอาไว้ข้างหน้าตรงนี้แน่นอนนะคะ เป็นเหมือนแคชเชียร์ โอเค ชเวฟ แต่งให้มันแบบดูเท่ๆเป็นสีชมพูนะคะ เท่ๆยังไงไม่รู้แหละแต่มันสีชมพูอะ โอเค ไม่รู้เหมือนกันว่าไว้ไหนวางไว้นี่ก่อน <gasps> โอ้สูงมากเลยเอาตรงนี้ละกัน อันนี้นี่แหละที่เรารอคอย สิ่งที่เราจะตั้งนะคะ
สวยมากเลยจ้า
เอามาตั้งนะ เอาไว้ตรงนี้ ชเวฟ โอ้ย ยึบ ชึบอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าห้องสระผมอะไรประมาณนี้นะคะเปลี่ยนลายเป็นลายนะ เราจะเปลี่ยนเป็นลาย ชเวฟ เปลี่ยนลงไป โอเคเรียบร้อยเปลี่ยนประมาณนี้นะคะเปลี่ยนสี อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ เราจะเอาโต๊ะมาวางไว้ตรงนี้ละกัน เอาเป็นสำหรับว่าที่วางสัตว์เลี้ยงนะคะของลูกค้าเลย สามารถวางสัตว์เลี้ยงได้เลยนะนี่อันนี้ด้วย วางสัตว์เลี้ยงนะคะ ฮะทำไมยังมีกล่องอ่ะอ๋อ ลืมนะคะลืมอะ อันนี้ อืมที่เก็บของ อันนี้ก็ที่เก็บของ อืมเอาไว้ตรงนี้ ชเวฟ แล้วก็อันนี้โอ้ my god <laughs> ตกใจนะคะตกใจค่อนข้างที่จะใหญ่มากก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเพื่อความตกแต่งหรือเปล่าหรือว่ามันวางของได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่ออันนี้นะคะมันรกนะคะแล้วก็เก็บไว้ในห้องเก็บของละกันนะชั้นห้องเก็บของชั้นสามเนี่ยจะไม่มีของเนาะ นี่ จะไม่มีของก็จะวางไว้ โอเค ฮึบ อันนี้เป็น โต๊ะนะคะเป็นโต๊ะเป็นหวีเลยอะ คือดีแต่ว่าเราจะกดเคลมอันนี้ก่อนละกัน
งั้นเหรอ
กดเคลมไปก่อนไม่รู้แหละ
งั้นเหรอคะ
อ่ะกดเคลมไปส่วนรูปอันนี้นะคะก็เก็บไว้ก่อนเลยเก็บไปเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว อ่ะ เราก็แกะออกมาให้หมดเลยนะคะ ชวบแล้วก็เอามาเก็บเลยตอนนี้เราก็แกะได้ประมาณเป็นต้นไม้นะคะเราก็จะเอาไปตกแต่งชวบเอามาวางเลยนะคะเอามาวางที่แบบว่าทุกคนแบบว่าอยากให้มันวางตรงไหนก็วางนะคะ อันนี้เป็นชั้นเก็บของที่เราไม่รู้ว่าจะไปเก็บอะไรก็วางไว้ตรงนี้ละกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะ อันนี้เนี่ยเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ที่จะมาทำผมต่างๆนะคะ แล้วพวกนี้นะคะ กล่องนี้ก็จะได้เอามาจัดเรียงเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาจัดกันเลยนะคะ จัดโซนนี้ก่อนเลย ของที่อยู่ในกล่องนะคะ เราก็จะมาเรียงตามพวกตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อชั้นวางนะคะ เอาไว้สำหรับเวลาทำผมให้กับลูกค้านะ อันนี้ก็จะเป็นพวกโต๊ะนะคะ วางพวกหวีนะ แล้วก็หนังสือด้วย ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกสเปรย์ฉีดผมต่างๆนะคะ ส่วนผ้าเนี่ยเราจะเอามาเก็บไว้ในลิ้นชักนะคะ ตู้นะตู้ ชึบ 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 โอเค แล้วก็อีกสองกล่องนะคะ สำหรับจัดข้างล่าง อันนี้คือกล่องที่หนึ่งนะคะ โอ้ ผมก็คือใหญ่ทุกอันอะ เกือบทุกอันเลย อ่ะ ต้นไม้นะคะ ตกแต่ง อันนี้ก็จะเป็นพวกหมอนใช่ไหมเนี่ย อืม มีที่ติดด้วย โอ้ my god โอเค เก็บ ชีวิต อ่า แล้วก็อันนี้นะ โอ้ เฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะมีตามนี้เลย เยอะมาก แกะออกมาให้หมดเลยละกัน ช่วยแกะเลยนะคะ นี่คือเฟอร์นิเจอร์ที่ได้มานะคะ จาก อืม กล่องนะคะ อันที่สองนะคะ กับอันแรกนะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดเลยนะคะ ส่วนไฟเนี่ยเราจะไว้ตรงนี้นะ ไว้ข้างบน แล้วก็เปิดเลย โซฟาไว้ตรงนี้ ชึบ แล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ ให้เป็นสีขาวเลย ส่วนตัวนี้เนี่ยก็เปลี่ยนให้เป็นสีขาวเหมือนกันนะ ชึบ แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวเป็นโซฟาก่อน อ่า ชึบ จัดไว้อย่างนี้ ส่วนโต๊ะที่เหลือเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้อะไรนะคะ ก็เก็บเข้าไปเลย โซฟาอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็โซฟาสองอันนี้เราก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ โต๊ะ โต๊ะ เอ่ม โต๊ะด้วย โอเค ห้องนี้ก็จะอาจจะดูโล่งๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจัดเพิ่มเติมก็สามารถจัดได้นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกรูปภาพต่างๆนะคะ เราก็สามารถเอามาแปะตรงนี้ได้เลย ชื่อ แปะลงไปเลย ตอนนี้เราก็ได้เรียงหมอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม อี พี สองนะคะ สำหรับชั้นสอง บ๊ายบาย